เพราะว่าข่าวประเสริฐ ไม่อาจจะประกาศอย่างประนีประนอมหรือออมชอมได้ วิดีโอชุดนี้จึงออกมา ผมตั้งใจออกมาพูด สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจรับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และผมอยากจะขอให้พี่น้องทุกๆคนที่เห็นวิดีโอชุดนี้ ช่วยกันแบ่งปันไปให้ถึงพวกเขาเหล่านั้น ถ้าในวันนี้พวกเขาอยู่รอบข้างตัวคุณ หลายคนอยากจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ หลายคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีความสุขและสันติสุขที่มากขึ้น อยากจะมีฐานะ ที่ดีขึ้น และอยากจะมาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่ข้ออ้างและข้อแม้ของพวกเขา ก็คือ เดี๋ยวไปถามพ่อเดี๋ยวไปถามแม่เดี๋ยวไปถามพี่ไปถามน้อง ไปถามผัวไปถามเมียไปถามลูกๆ พวกคุณจะไปถามเพื่ออะไรล่ะครับ ถ้าพวกคุณอยากจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีความสุขและสันติสุขอยากจะมีฐานะที่ดีขึ้น ตัดสินใจเพื่อตัวเองสิครับ ถ้าชีวิตของคุณ ขึ้นอยู่กับคนอื่นเสมอกับการตัดสินใจของคนอื่นเสมอ และคุณไม่กล้าตัดสินใจอะไรเพื่อตัวคุณเองเลย แม้กระทั่งสิ่งสำคัญที่สุดคือการกลับใจมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่แปลกใจนะครับ ที่วันนี้คุณยังทนทุกข์ทรมาน ที่วันนี้คุณยังเจ็บป่วย ที่วันนี้คุณเป็นแบบที่เป็นอยู่ในวันนี้ คุณมีสิทธิและเสรีภาพ ในความคิดในความเชื่อในร่างกายและในชีวิตของคุณ จงตัดสินใจเพื่อตัวคุณเอง กลับใจมาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าสิครับ และคุณจะได้รับการอวยพรมากมาย จากพระองค์ พวกเขาเหล่านั้นที่อยู่รอบข้างคุณ ที่พยายามห้ามคุณไม่ให้ไปโบสถ์ ห้ามคุณไม่ให้เป็นคริสเตียน ห้ามคุณไม่ให้มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พวกเขาไม่ได้รักคุณจริงๆหรอกครับ พวกเขาอยากจะให้คุณอยู่ในสภาพนั้น พวกเขาจะได้ถมถุยคุณดูถูกดูแคลนคุณ ควบคุมคุณ เหยียบย่ำคุณ ถ้าพวกเขารักคุณจริงๆ พวกเขาต้องบอกว่าไปเลย ไปเชื่อพระเจ้า และขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ นั่นสิครับ ชีวิตของคุณถึงสมควรได้รับคำแนะนำจากพวกเขา แต่ถ้าในวันนี้ พวกเขาพยายามฉุดรั้งคุณ ห้ามคุณ ด่าคุณ ต่อว่าคุณ เพราะคุณอยากจะมาเชื่อพระเจ้า พวกเขาไม่ได้รักคุณหรอกครับ พวกเขากำลังสาปแช่งให้กับคุณ และผมอยากจะบอกคุณในวันนี้ว่า อย่าปล่อยให้คำพูดเหล่านั้น มาคลุมชีวิตของคุณ คุณคือบุตรของพระเจ้า คุณสมควรได้รับสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ จงทำเพื่อตัวคุณเอง พระเยซูคริสต์เจ้าพร้อมอวยพรให้กับคุณ พร้อมรักษาคุณ พร้อมมอบความสุขและสันติสุขอย่างถาวรนิรันดร์ให้กับคุณ พร้อมไถ่คุณจากคำสาปแช่งบ่วงบาปบึงไฟนรก ให้กับคุณ ขอแค่วันนี้ คุณตัดสินใจอย่างกล้าหาญ กลับใจมาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ต้องกลัวคริสเตียน ไม่ต้องกลัวพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะพระองค์ทรงน่ารักมากๆ พระองค์ทรงสร้างคุณมา พระองค์พร้อมจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ อย่าได้มีแค่ความคิดว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตคริสเตียนดีดีเนาะ อยากจะมาเป็นคริสเตียนเหลือเกิน อยากจะมาเป็นคริสเตียนก็มาเป็นคริสเตียนสิครับ ไม่ต้องได้แต่คิด และถ้าในวันนี้คุณเห็นวิดีโอชุดนี้ ไปแตะต้องหัวใจของคุณ ไปกระตุ้นต่อมความเชื่อของคุณ ผมอยากจะให้คุณตัดสินใจรับเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเดี๋ยวนี้วินาทีนี้ และคุณจะได้รับการอวยพรจากพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์และไพบูลย์ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไปปรึกษาคนอื่นเขาที่ไม่ไม่เห็นด้วยกับคุณ คุณทำได้ ไปยังคริสตจักร ที่อยู่ใกล้ๆบ้านของคุณ เดินเข้าไปเลย ไปหาเพื่อนๆของคุณที่เป็นคริสเตียน และบอกกับพวกเขาว่าคุณอยากจะรับเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของคุณขณะที่คุณมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำคัญที่สุด ในชีวิตของคุณ ไม่มีอะไร สำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว ไม่มีอะไร perfect ไปกว่าการตัดสินใจที่จะมาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอีกแล้ว ทุกโรคภัยไข้เจ็บของคุณพระเยซูจะทรงมารักษาให้กับคุณ ทุกบ่วงบาปคำสาปแช่ง ความยากจนความหิวโหย พระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงเอามันออกไปจากชีวิตของคุณ และพระองค์จะทรงทดแทนกลับมาด้วยความสุขสันติสุขความไพบูลย์ความผาสุก ความร่ำรวยทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณอย่างครบบริบูรณ์ให้กับคุณ ทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ พระเยซูจะมอบให้กับคุณ ขอแค่วันนี้ คุณตัดสินใจอย่างกล้าหาญเดินไปคริสตจักร ตัดสินใจอย่างกล้าหาญเอ่ยปากของคุณ เปิดหัวใจของคุณต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้ามาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณ ไม่มีเวลาไหนเหมาะสมเท่ากับวันเวลานี้อีกแล้ว เท่ากับวินาทีนี้อีกแล้ว อย่าได้มีข้ออ้างอย่าได้มีข้อแม้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วคุณจะได้รับการอวยพรจากพระองค์ อย่างไม่มีข้อแม้เช่นเดียวกัน คุณจะได้รับการรักษาจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไขเช่นเดียวกัน เพราะว่าผมรักคุณ เหมือนที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักผมและรักคุณ ผมจึงออกวิดีโอชุดนี้ ออกมาพูดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณ เสริมสร้างคุณ กระตุ้นคุณ พร้อมท้าทายและเชิญชวนคุณให้กลับใจมาเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทุกมิติ ที่ดีขึ้นไปตลอดนิรันดร์กาล ทั้งขณะที่คุณอยู่ในโลกใบนี้ และขณะที่คุณ จะเดินทางไปอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าบนสวงสวรรค์ อาเมน